สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่ในเกม Mini World เช่นเคย อืมโอ้ยเสียงดังไป เสียงดังไป โอเค ก็น่าจะมีแค่นี้นะ โอเค รู้เปล่าว่าวันนี้จะไปทำอะไร วันนี้คือวันที่พวกเราจะไปล่ามังกร ตื่นเต้นไหม นี่ชนะมัง มังกรดำโบราณ ตัวแรกเลยนะ เป็นมังกรตัวแรก ซึ่งอาวุธก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ธนูแบบสั้นยิงสุดแรงหนึ่ง ส่วนดาบสั้น จุดไฟแหลมคม อืม ลองตีสิ ลองตีตัวนี้สิ ติดไฟแน่นอน เห็นไหม อย่าออกไป จะไปล่ามังกร ซึ่งตอนแรกอาจจะทำรางรถไฟไง แต่ว่ามันทำไม่ได้ผลน่ะ มันทำไม่ได้ผลเลย ซึ่งวันนี้เราก็เลยเดินไปเอง ทำไงดี พี่เป้จะหลัวดู นี่คือเป้สุดท้ายแล้ว มันจะพังแล้ว เก็บไว้ใช้ในในพยายามจำเป็นนะ อัน อย่าเซ ไม่เอา ไม่ ไม่ อย่าพึ่งได้ไหม กำลังเลเวลเยอะอยู่เลย ขออย่าให้พังก็พอ ไม่อยากให้พังหรอก ถ้าเกิดพังมา เป็นยังไง เอ หรือว่าอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้สิ บอส เดี๋ยวขอตัดภาพไปเลยนะ นู่นไงมังกร เราพร้อมแล้วนะ อย่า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  อุ้ยพร้อมยังอะไม่ไม่พร้อมอะ นี่เราต้องสู้ เราต้องสู้ เออ โอเค โอเค พร้อม ลุย อย่า โอ้ อย่าอยู่ใกล้ ตีต้องตีอยู่ไหน ระหว่างนี้ก็จับเฮ้ยเหลือหกสิบสองแล้วเราต้องประหยัดหน่อยธนูอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย อย่าพึ่ง อย่า อย่าลงมาอย่าลงมา อย่าเลย โปรดอย่าลงมา <laughs> ตกใจหมดเกือบตกลาวา นี่ ตั้งสี่สิบหกอันจะพอไหมเนี่ยกับเลือดเท่านี้ เลือดที่หมดอ่ะ เฮ้ย คิดว่าต้องรอด คิดว่าต้องชนะแน่ เดี๋ยว อันนี้นี่เป็นการล่ามังกรครั้งแรกเลยนะเนี่ย เราจะเป็นนักนักรบ เราจะเป็น ต้องขายมังกรอ่ะกี่ตัว โอ้ยโอ้ขอบคุณนะ การหล่นลาวา Thank you ยังไงดี นู่น ตกใจหมด หายไปไหน อู้ โอ โอ ไฟฟ้าสิ ทำไมถึงข้ามไปได้อะ แสดงว่าธนูอยู่ตรงนู้น โอ๊ย อะไรอีกเนี่ย ถ่ายคลิปอยู่ ทำไมถึงยิงไม่ได้ ค้างเหรอ เออ โอ้กระสุนไม่พออีก ต้องยิงก่อน ชีวิต เอ๊ะ อะไรอีก เออ มันต้องอย่างนี้ โอ้มังกรจะตายแล้ว โอ้หมด ตีอีกก็ไม่ ตีอีกสองสามทีก็ตายแล้วอ่ะ ตีอีกหนึ่งที ไฟ ไง มาก่อนแล้วค่อยตี ไม่แน่จะแพ้ก็ได้ ตาย โอเค ยอมตายก็ได้ไม่เสีย มัน เย้ ชนะสักที เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม วันนี้ทำได้ดีมากตัวเอง อืมคิดง่ายเหมือนกัน โอเค ต่อไปนะ เป็นการดูที่ของอ่ะ ว่าจะมีอะไรมา คิด แค่แค่นี้ก็รู้เลย เพชรเพชร เป็นเพชร นี่ไง เป็นเพชร เป็นเพชร เยี่ยม อุ้ยเพชรนี่ก็หายากกันเหมือนกันนะเนี่ย แล้วนี่ อ่านเฮ้ยภาวะจรวด เย่ เอาอะไรออกดี ดวงที่ไม่สำคัญออก นี่ โอ้ย เออ ได้อ่านมาหลายอ่านด้วยอ่ะ ดีใจ เขาบอกว่า แต่ลาวาผึกชีวิตผึกหิน ผึกชีวิตเชื้อไฟอื่นๆผึกหินก้อนไคยาไนท์อื่นๆ โอเค ดูวิธีทำแล้ว เขาคือเทพแห่งแกนโลกที่ ถูกผนึก โปรด โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วล่ะ ถึงว่าสำเร็จนะ คลิปเนี้ย ก็ เอ้า อ๋อ โอ้ย ไม่ใช่กดผิด โอ้ย เออ รับกิจกรรม และตอนนี้เราก็ได้เลเวลมาตั้งยี่สิบ แถมนี่ได้สิบ ของที่ลึกๆ โอ้ย ตอนนี้ได้เลเวลเยอะมาก เลเวล เออจริงด้วย เป้เต็ม ก็สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วสิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย โอ้ ในที่สุดก็มี เอ บี ซี ขายรูปภาพยานอวกาศสักที เยี่ยม เออ มันต้องอย่างนี้ ว้าว เออ อุ้ยเจ็ดเลเวลซื้อเลย ได้ดาบฟรีแล้วฮู้ครั้งหน้าเราจะต่อสู้ได้ง่ายขึ้นเพราะดาบพลังงานนี่ ดี ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ